สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาท่องเที่ยวทางพระพุทธศาสนานะครับ กราบไหว้สักการะบูชาณที่วัดสามพราน ตำบลสามพราน อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมนะครับ ตรงจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางเท้าเข้าไปด้านในนะฮะ วัดสามพรานก็จะมีพื้นที่ทั้งหมดราวๆ สามสิบแปด ไร่นะครับ วัดสามพรานจะโดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมไทยจีนครับ โดยเฉพาะตึกมังกรตะกายฟ้า อาคารทรงกลมสีแดงนะครับ มีรูปปั้นมังกรพันล้อมรอบไปจนถึงด้านบนของอาคารครับ สาธุดีแล้ว ชมพื้นที่ภายในสระน้ำนะครับ ตอนนี้มีพี่น้องประชาชนนะฮะเข้ามากราบไหว้สักการะบูชาแล้วก็โยนเหรียญลงในพื้นที่สระน้ำนะครับ กลางสระน้ำก็จะเป็นรูปปั้นพญามังกรนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็พื้นที่ของสระน้ำก็จะล้อมรอบด้วยรูปปั้นของพญานาคราชนะครับ ก็จะเห็นพื้นที่โดยรอบของสระน้ำที่ตั้งอยู่กลางลานของวัดสามพรานนะครับ วันนี้เป็นวันดียิ่งนะครับ จากประกาศของทางวัดสามพรานนะฮะ
อ่ะ
ได้แจ้งว่าอดีตสมเด็จพระสังฆราชของประเทศพม่านะครับ
ถูกตากล้องเมื่อกี้แบบ
พระองค์ทรงได้เสด็จมาแผ่เมตตาณวัดสามพรานแห่งนี้นะครับ
สำหรับท่านที่เพิ่งมานะ นะวันนี้ถือว่าเราโชคดี
จึงเป็นสิ่งที่ดีงามนะครับที่
นะครับ เราจะได้กราบพระ
ผมเห็นชาวพม่าเนี่ยได้มาทำบุญสักการะบูชาณวัดสามพรานแห่งนี้นะครับ
ใหญ่ ขอศีลขอพร ให้เป็นสิริเป็นมงคลกับตนเอง
วันนี้เห็นชาวพม่าเป็นจำนวนมากเลยนะครับ
ว่าเรามาพุทโธภาวนาแล้ว เราตั้งใจมา
อดีตองค์สมเด็จพระสังฆราชของประเทศพม่านะครับ สาธุดีแล้ว เป็นบุญยิ่งนะครับ
ညာနောင်တစ်ပါးနဲ့နှစ်ထောင့်ငါးရာဘတ်ဒီသို့ပင်ဖြစ်ပါစေမိမိတို့အာရဓနာအတွက်မတ္တိလူတော်ဝင်များကိုစုပေါင်းစုတောင်းပြီးတော့လှူဒါန်းလို့ရပါတယ်။ဒီနေ့နာမည်လေးချက်ပြော
เดี๋ยวพาเดินชมพื้นที่โดยรอบก่อนนะครับ
အဲဒီနာနာလည်းပြောလို့ရတယ်နော်။ဟုတ်ကဲ့ပါ သားငယ်လေး ရဲတက် လေး
พื้นที่โดยรอบภายในวัดสามพรานนะครับ
အတွက်နော်ကျွန်တော်တို့လူတော်ဝင်တရားဘက်ကိုလာရောက်ပြီးလှူဒါန်းသွားပါတယ်။ဒီနေ့လေးနာမည်လေး
ก็จะสังเกตเห็นชาวพม่านะครับ อย่างต่อเนื่องครับ ผมก็พาชมต้นไม้ธรรมชาติภายในวัดสามพรานก่อนนะครับ ก่อนที่จะพาขึ้นไปกราบไหว้สักการะพระพุทธรูปองค์ศักดิ์สิทธิ์ด้านบนนะครับ เดินขึ้นบันไดไปกันเลยแล้วกันนะครับ จุดทำบุญดอกไม้ธูปเทียนนะครับ คำอธิษฐานขอพรหลวงพ่อพุทโธภาวนาครับ พระประธานองค์ใหญ่นะครับ ณ วัดสามพรานนะครับ สักการะแด่หลวงพ่อพุทโธภาวนาครับ ก็จะมองเห็นตึกมังกรตะกายฟ้าครับ อาคารทรงกลมสีแดงครับ แล้วก็เลื่อนชมศาลาตรงจุดนี้ก่อนนะครับ สักการะแด่หลวงพ่อพุทโธภาวนานะครับ สาธุดีแล้ว แล้วมาชมด้านข้างของวิหารนะครับ ที่มีการจัดสร้างวิหารสวยงามนะครับ สีทองนะครับ เดี๋ยวพาชมนักท่องเที่ยวโดยรอบนะครับ ส่วนใหญ่ก็วันนี้นะครับเป็นวันดีก็จะเห็นเป็นนักท่องเที่ยวชาวพม่านะครับ ที่มากราบไหว้สักการะบูชานะครับ เพราะว่าเป็นวันดีนะครับ อดีตองค์สมเด็จพระสังฆราชของประเทศพม่า ทรงมาแผ่เมตตาณวัดสามพรานแห่งนี้นะครับ จึงเห็นชาวพม่าเต็มไปหมดเลยนะครับ สักการะแด่พระโพธิสัตว์กวนอิมครับ แล้วเดินเข้ามาชมภายในวิหารนะครับ สาธุดีแล้ว สักการะแด่พระอริยสงฆ์พระเกจิอาจารย์นะครับ คำอธิษฐานบูชาพระธาตุครับ สาธุดีแล้ว ตอนนี้ผมก็เดินลงมาข้างล่างแล้วนะครับ ผมก็จะพาเดินมาทางตรงจุดนี้นะครับ ก็จะเห็นพญาคชสารนะครับ รูปปั้นสีชมพูนะครับ พญาคชสารนะครับ รูปปั้นช้างสีชมพูขนาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมก็พาเดินเข้าไปด้านในนะฮะ ก็มีพี่น้องประชาชนก็มาเดินเวียนนะฮะสักการะนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปกันด้วย รูปปั้นพญาช้างโพธิสัตว์ครับ รูปปั้นพญาช้างสีชมพูขนาดใหญ่ครับก็จะมีนักท่องเที่ยวนะฮะมาถ่ายรูปกับท่านพญาช้างกันอย่างต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวชมรูปปั้นทางด้านข้างนะครับ สาธุดีแล้ว เมื่อเดินมาถึงตรงจุดนี้นะครับ ก็จะเห็นสะพานพญานาคนะครับ ข้ามคูคลองนะครับ ดูเป็นสีเขียวสวยงามนะครับ สะพานพญานาคครับ เดี๋ยวผมก็พาเดินต่อไปนะครับ ตรงพื้นที่ทางเดินนะครับ สองข้างทางก็จะมีรูปเจดีย์นะครับ ก็เดี๋ยวชมพื้นที่โดยรอบก่อน ตอนนี้ก็จะพาเดินข้ามสะพานนะฮะ สะพานมังกรนะครับ แล้วก็เดินลอดซุ้มนะฮะ
你俩对人家天天呗，好了吗？
ซุ้มต้นไม้แห่งนี้ มาเดินชมตรงจุดนี้กันบ้างนะครับ ก็จะเห็นรูปปั้นนกยูงขนาดใหญ่นะครับ สวยงามมากนะครับ รูปปั้นนกยูงขนาดใหญ่ครับ แล้วก็ชมคูคลองน้ำหน่อยนะฮะ สีเขียวนะฮะ แล้วก็เดินลอดซุ้มต้นไม้จุดนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ รูปปั้นกระต่ายขนาดใหญ่ครับ แล้วกราบไหว้ศาลพระภูมิณสถานที่แห่งนี้นะครับ สักการะพระพุทธรูปนะครับ พระพุทธรูปทรงขี่เสือนะฮะ ทรงนั่งเสือนะครับ สาธุดีแล้ว สักการะแด่องค์สมเด็จพระปิยมหาราชนะครับ หรือว่ารัชกาลที่ห้า พ่อหลวงของปวงชนชาวไทยนะครับ ทางเดินลงไปสักการะพญาเต่านะครับ เดี๋ยวเดินลงไปกันเลยละกันนะครับ สักการะแด่รอยพระพุทธบาทครับ สาธุดีแล้ว
แต่ขอให้เรานั้นอยู่ในศีลสำรวมใจเองบริกรรมพระคาถาโอมพุทโธร้อยแปดคาถาให้มันเกิดความปีติอิ่มเอิบอิ่มเอิบมีความสุขทั้งยืนเดินนั่งนอนเป็นเอกคารมณ์ชีวิตการไม่เบียดเบียนใคร
สักการะแด่พญาเต่าครับ เมื่อสักครู่ผมก็เดินออกจากปากท่านพญาเต่านะครับ เดี๋ยวชมกันชัดๆนะครับ อธิษฐานจิตจุดธูปหนึ่งดอกครับ คำอธิษฐานพญาเต่าครับ เดินออกมาจากด้านในนะครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาสาธุดีแล้ว
သုံးရာဖြင့် လူတော်ငွေသုံးရာဖြင့် ကျွန်တော်တို့ သတ်မှတ်လက် ပါဝင် လှူဒန်းနိုင် ကြောင်း ကျွန်တော် များ နှိုးဆော် အပ်ပါတယ် ခင်ဗျာ။
วันนี้ผมก็ขอพาท่องเที่ยวทางพระพุทธศาสนากราบไหว้สักการะบูชาณวัดสวนสามพราน อำเภอสวนสามพราน จังหวัดนครปฐมเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวยังไงโปรดติดตามผลงานของผมได้ต่อไปแล้วกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ